สวัสดีครับสวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายนะ หุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 22 นะครับ สิงหาคม 2567 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับ สีส้มสีส้มแล้วนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลย เกรงใจจังเลย <laughs> ไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะครับ <laughs> เกรงใจ ไม่ต้องเข้ามาดูก็ได้นะครับ เกรงใจมากเลย รบกวนเวลานะครับ มาดูสัก5 รอบนะ <laughs> อาจารย์จะได้เงินหน่อย จะได้เงินจาก โฆษณาเยอะๆหน่อยประมาณนี้นะครับ ค่าอาหารแมว <laughs> ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับเราก็มาชมกันเลยนะครับ ว่าวันนี้มีเลขอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้ ไม่ใช่ว่าไม่ปวดแก้มนะ ปวดเหมือนกันนะ เพราะอะไรเหรอ <laughs> เพราะว่ายิ้มเยอะเกินไป หัวเราะเยอะเกินไปมันเลยปวดแก้มปวดกรามไปหมดแล้ว จะหยุดยิ้มก็ไม่ได้ จะหยุดหัวเราะก็ไม่ได้ หัวเราะอยู่ตลอดเวลาตราบใดที่ ยาที่กินเข้าไปแล้วมันยังทำงานอยู่ <laughs> ยาอะไร ยาอมยิ้ม อ้าว456นะจัดเอาไป456นะครับ456นะ คู่กับ9012คราวนี้เอา456อยู่หลัก10นะ49 59นะครับ49 59 40 50 4 41 51 42 52นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ อาจจะไม่พูดเดี๋ยวจะสับสน เน้นที่1กับ2นะครับ เน้นที่1กับ2นะครับแบบนี้นะครับ ครับ เราเน้นที่ไหนคราวนี้เดี๋ยวดูก่อน เน้นที่5นะ เน้นที่5นะครับ เน้นที่5นะครับตามนี้นะครับโอเคเรียบร้อยแล้วเราเน้นที่5แล้วก็มาดูที่5ไป ที่5เด่นจุดนะใครชอบ5ก็เอาจัดไปใครชอบเลข4กับเลข6ก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ5 5จงมา5จงมาบนล่างนะ5จงมา อย่ามา5 5 5นะล่ะ แบบงวดก่อนนู้น มา3ตัวบน5 5 5ข้างล่างก็5 5อีกโอ้ ถ้าเกิดใครได้ก็ดีสิอย่างนั้น กลัวคนส่วนมากจะไม่ได้กัน ยังไงก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะไม่เจ็บไม่จนนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับโชคดีครับสวัสดีครับ